โอเค
เฮ้ยไม่จำเป็น
โอ้ ดีนะใส่
เออเดี๋ยว
เจ้าเขาเอาจริงเว้ย
ลุกไม่ทันเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยถ่ายได้ฟานขออยู่ฝั่งนี้ได้ไหมทางนู้นฝั่งลมว่ะเอาเลยไม่เลิกครับเลยไม่เลิก
มีตัวปาดด้วยเนี่ย
เฮ้ยไปหาผ้านี่
ลายนิ้วมือดิปั๊มเลย
อันนี้ไอ้เหี้ยดิวนะครับ
video ไว้แม่งร้านไม่ยอมถ่ายเหี้ย
เนี่ยถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อันนี้คือผู้บุกเบิกครับคุณก๊อตครับคนเรือครับช่างก๊อตครับ
ผู้บรรลุแล้วคือ นายหีเกมครับ อุ้ย โดนโดน ตบไม่ลั่นเลย
จำไม่ได้ว่าใครถอดอะไรอ่ะ
พูดดีๆนี่เขาอัดคลิปเลย
ใจเย็นใจเย็นครับรับไปแกนใจเย็น
กูว่าว่าไอ้ที่เขาพูดถึงว่าเป็นก็คงจะเป็นไอ้เหี้ยเนี่ย เพราะมันดีดนะตอนเรา
ไม่มีใช่ซ้ำถอดเสื้อมา
แล้วเขาเอาอะไรออกอีก
ข้างบนเนี่ยเนี่ยเฮ้ยแล้วเขาจะให้เอาอะไรเช็ดวะ
โอ้
เขามีผ้าวะ เสื้อผ้าขนาดนั้นเลย
เขาบอกให้เข้าไปเอา
เฮ้ยระวังน้ำ
เขาไปเอาไง
ชดต้ม
เฮ้ยส่งน้ำมาโดน
อย่ากวนตีน ฉันก็แค่กลัวเธอจะมองไม่ชัด
ไม่ต้องโดนกูทุบสักวัน
เอาเลย
มันมีน็อตอีกสองตัวไอ้เคน
อ๋อเนี่ยเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวหัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเเลอะโต๊ะนะฮะเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรมึงเนี่ย
โอ้ โอ้ยดิว
อย่ามาดิวเดี๋ยว
ไอ้ดิว
โอ้ยโอ้ยนิ้ว
อะไร
โอ้ยนิ้วอ้าวนิ้วอ้าว
มานั่งนี่มาบอลมานั่ง
นั่งข้างล่างเหรอ
แล้วน็อตตัวไหนมันเนี่ยไป
ไอ้เละเทะ
มันนั่งตรงนี้มันจะได้ใกล้ๆ
ประธานสภาเว้ย
ไอ้กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มเรา
ประธานสภา
บอกให้ไหมแก
อะไรอะโย
น็อตตัวไหนเป็นตัวไหนวะดิว
มึงออกมาสักกล่องได้
ตัว
ไปซื้อกล่อง วันนั้นนายก๊อตบอกว่ามึง
อันไหนดำๆอ่ะ
ก๊อตพอกูไปรับไอ้ก๊อตไปแล้วเหรอ
มันขอไอ้เหี้ยนี่ก่อนว่ะ
บอกก่อนไว้ไฟ
ตอนไหนกันวะ
มึงนี่มันโง่มากมึงตัววะ
โอ้ถ้าถอดนี่ก็ต้องถอดน็อตนี่ก่อน
ซับเล่นครับซับเล่นนะครับ
ถ้าถอดน็อตนี่ก็
ถอดยากว่ะน็อตน็อตนี่ถอดไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย
กัดเหงื่อตกว่ะ
ดึงตรงนี้ขึ้นมา
เอ้ยแบะเอ้ยไหม
โอ้เลอะเลย
ว่าซับมันสนุกกันเหรอวะ ไอ้เหี้ย
บ้านไม่มีเว้ยบ้านกูก็ไม่มี
เล่นน็อตนี่ถ่ายไม่ได้
กันได้ปะบ้านกูก็ไม่มี
แทงจากข้างหลังมาดิดูก่อน
มึงอย่าปัญญาอ่อน
เครื่อง
ดูรูนี่เนี่ย
เลือดขาวไม่เท่าไหร่นะอันนี้เลือดดำ
เฮียแล้วทำไมมันเลอะอย่างนั้นเลยมันน่ะ
แกนไอแพดวางจิ้มเนี่ย
ที่ไหน
มึงเอามึงเอาเครื่องอันนี้ไปจุ่มเลยเนี่ย
ที่อะไรเคน
จุ่มหมึกเลย
มึงเปลี่ยนกระดาษไปเลย
แหม
เมือง
ใครใครเขียนกูวะ
เฮ้ยให้รู้ว่าเราทำไว้เรามือเปิด
ไอ้สดิด
ดีนะ
กูเองก็ถอดเสร็จแล้ว
โอ้ยเหี้ยเกินว่ะเกินว่ะ
เท่ากันเว้ย
ไอ้ซับเถิบมาหน่อยดิซับ
เรื่องกัน
เถิบกระดาษมาหน่อยดิ
เปิดนอกไงวะ
เดี๋ยวมึง stop video ไว้ก่อนเดี๋ยวกูหาเอาวิธีได้แล้ว